สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง เถามื้อนี้พี่น้อง ปิ้งเขียดอีโม่พี่น้องเอ้ย ตำแจ่วหอมป่อพี่น้อง อีน้อย แพ็คเท่าไหร่วะ ซื้อมื้อนะวะ ไปซื้อเอาอันนมแลคตาซอย ปุกใหญ่สองแพ็คเด้อ
ปุกใหญ่
เออ ปุกใหญ่สองแพ็คใหญ่
นมจืดหรือนม
นมแลคตาซอย มันบ่แม่นนมจืด เออ สองแพ็คใหญ่น่ะ มึงรู้จักแลคตาซอยบ่ เออ ไป
มา เอามา ส่งเสื้อนะ มา เอามา มาพี่ เอามาพี่ เอาไปยังก่อนเลยนี่
นั่งถ่ายแล้วจ้ำหม่ำ จักหน่อยจั่งออกมาสวน จ้ำหม่ำมานั่งถ่า ว่าสิได้กินปลาหมึกโลด จ้ำหม่ำมาถ่าตั้งแต่เว็นพู้น <laughs> ลูกชายยายแปรพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นน่ะไปละว่ายายหาอันเขียดน่ะ เดี๋ยวออกไปมื้อแลงจักหน่อยแหละสิไปถามลาว สิขึ้นไปถามเบิ่งไก่เลย ป้ายกี่อยากซื้อไก่ ซื้อไก่นำแม่บักดำ มาเว้นนี่ผัดพาวเข้ามา พาวอันนั้นเลยบ่ได้ขึ้นไปถาม ออกไปพอดีสิไปถามไปหาเขียดแล้วยายแปรกับอีซีว่าซั่น เฮากับเจ้า มื้ออื่นนี่ ห่อข้าวไปกินอยู่ห้วยคักๆ เบิ่งดู หายใจ หายใจมันเอาลูกอยู่เฮือน เขาสิถือไม้หีบไปนำก่อน <laughs> ตำแจ่วไป อุ้ย ไปกินข้าวโคกพี่น้องมื้ออื่นนี่ วางแผนกันคักแน่ ตอกบ่ได้ไปสักกะบ่จัก เฮาก็ไปกับเขายายแปรเนาะ กับอีซี จ้ำหม่ำเอ้ย สบายดีป่าลุงไหมลูก
สบายดีป่าลุง
ลงนะลง
คือบ่ใส่เสื้อมันให้
สีมันยาว ว้าวเป็นคนนะวะ ถามมัน ออโต้ มาหามาหยังหือ มาหามาหยังหือ สองเถื่อสามสามเถื่อสามหือ
ถืออย่างเดียว อันนี้ได้จ้ะนะ อันนี้หีอันนี้ ถือเอาโคมออกไปนำเลย
มันสิดื้อได้
เออเออ
มันสิดื้อได้ ยืนเบิ่ง
ไพ่ว่าอีร้อยดื้ออีร้อยกับบ่ได้ดื้อคือกัน มันหนักมากในโหมดแลนซื่อๆนะลอย
ทั้งมัน ทั้งเงินไม่เท่ากัน ทั้งงาก็ด้านเอาอยู่ทักจิก ขี้หมูเซยทั้งปู
ฮึอีกว่า ก็ หัวเข่าก็อยากหักอยากเพไประบาด เอา ปิ้งให้กูจีสรุปนี่ฮะ
ว่าจะปล่อยลง ท้ายสิ่งมาโลด
เริ่มแล้วพี่น้อง มันเริ่มสิสุกได้เริ่มสิไหม ปิ้งเขียดอีหมูดองดอง ดองดอง
โอ้ ใส่ตาแดงโอ้
พับขึ้นในแค้นเสือคนนะ ว้าว
ทิมมาทิมในมือ
สิสุกแล้วพี่น้อง ว้าวน่ากินที่สุดเลย ว้าว ว้าว กำลังแล้วพี่น้อง เริ่มได้ที่ได้ทางแล้ว ว้าว น่ากินที่สุดเลยปิ้งเขียดทางมือนี่พี่น้อง ทำมาแล้วนี่เนาะ จะน่าจะออกไป ออกไป ออกไปซุมแซวแมวเป่า ก็
เอากบมานอนใส่ผ้าปิดปาก มึงนี่
เครื่องไม่เถาเราใส่เป็นนัวอะไร
ไม่นัว
หึ
ไม่นัว
โอ้ยเนาะ ไอ้บ่ฮู้ว่าเป็นหยังพี่น้อง มันเป็นตุ่มน้อยๆ แล้วที่นี่แหละ ทำอิดน่ะเป็นจะแหวะน้อยๆพี่น้อง แต่ว่าเลือดมันออกหลายแท้ๆพี่น้อง ไปแกะเพราะว่าเลือดสาดออก คันแกะอีกนี่เลือดสาดดิ่งๆออกมาเลยนี่
อยู่อ่ะ
มันสิเป็นหยังอยู่บ่
จี้
เงือดเงือดแนวหนึ่งเงือดว่าตุ่มน้อยๆแต่ว่าเลือดมันหลาย บ่เคยเจอแบบนี้จักเทื่อ ตอนเลือดออกคือย้านอยู่พี่น้อง เฮาก็นึกว่ามันเป็นหยังเฮาก็ไปแกะมัน
ยังเหลือมันลายหนึ่งอยู่
เด้นี่แขนแม่ซุยนี่ มันเป็นตุ่มน้อยๆแม่ซุยไปแกะมันเพอเลือดสาดออก ออกก็ออกไม่ใช่ออกน้อยๆ ออกคือสามปะผ้าปาดมือ บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง ใจก็ฮ้อนก่อนไผอีกพี่น้องเอ้ย อย่าให้มันสุกไวๆอยากไปนะ มันสิเด็กก็มาอีกนะจังว่าอยากไปนะ
ประตูก็ออกนี่นางก็นั่งอยู่
อยากออกมาสวน
ไม่ได้ลูกในบ้านนะ
นี่
ปีนี้น่าสิสุกแล้ว ปีเขียด ที่ย่างก็แม่นย่างแต่ปีกนี่
โอ้ยลูกกูอยากกินข้าวกับปลากระป๋องนั่น
กินบ่ ตะกี้คือย่านปลากระป๋อง เอาถ้วยมาอีมาขายปิ้งเขียดให้ใส่นี่อีเอ้ย อาจารย์มาลูก
เดียว
อืม อันนี้เจ้าหัวยายแปรพี่น้องนมนี่ ใครใส่ดอก
มาเลยลูก นี่อ่ะ นะ
บอก
ยังบอก
เบียด เบียดปี
หอมเด้พี่น้อง ปิ้งเขียดอีโม มันแห้งเด้อนี่ให้หยิบไข่ หูดออกโลดหูดออกโลดจวดโลดหูดออกหูดออก
ไม่ได้นะปาก
เรียบร้อยพี่น้อง ปิ้งเขียดโม้ มันสวดๆพี่น้อง อ่ะ เอาไว้พอตก
บ่ได้บ่มี
ลองขวำเด้อปลาแดกนะ ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย สุกเรียบร้อย รอแต่พ่อใหญ่พามกับยายเงิงมากินอาหารแลง สำบายดี